สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคน อยู่กับผม Zenzozay โคตรเท่โคตรอันตราย และตอนนี้ อะไรวะเนี่ย นักวิ่งกีตาร์เหรอ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภออุ้มผาง เรากำลังขับกลับบ้านเนื่องจากว่าเพิ่งไปดื่มฉลองกับเพื่อน เอ๊ะ เราเราเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมคืนหลอนซ่อนทางนะครับ ชื่อภาษาไทยนะ กับชื่อภาษาอังกฤษก็ Night Drive เป็นเกมของคนไทย เห็นไหม อุ้มผางขนาดนี้ แต่ว่าอ่า interface หรืออะไรพวกนี้ไม่มีภาษาไทยเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ภาษาง่ายๆแค่นี้ เกมไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยแล้วกัน โอ้โห Resident Evil ไม่ใช่ ซาวมันเหมือนเหลือเกิน ฉันไม่เข้าใจมาก่อนเลยว่าทำไมค่ำคืนนี้มันถึงแสนจะยาวนาน ฉันขับรถใช้เวลาหลายต่อหลายชั่วโมง แต่สุดท้ายมันก็เหมือนกับวนอยู่กับที่เดิม เอาเป็นว่าตอนนี้ฉันอ่านไม่ทันแล้ว ฉันอ่านได้คร่าวๆว่าถ้าเจออะไรแปลกๆให้เลี้ยวซ้าย แล้วก็ขับไปเรื่อยๆจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตอนเวลาเจ็ดโมงเช้า สวัสดีครับผม Zenzozay ชื่อนี้ผมไม่ได้ได้มาง่ายๆมาจากการที่เพื่อนๆของผมนั้นเรียกผมเวลาที่ผมมีอาการดื่มกึบเข้าไป หลายกึบอยู่เนี่ย แล้ว วันนี้จริงๆกล่าวว่าจะอยู่จนผับปิดนั่นแหละก็ตีสามแต่เผอิญว่า เมียตามให้กลับบ้านนะดูดิ อะไรวะ ยังเพิ่งจะเที่ยงคืนเองเมียตามให้กลับบ้านแล้วรีบไปหน่อย อ่ะ แต่ก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะมีเพลงด้วยเหรอ
อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
อ๋อนี่เรามาคนเดียวเหรอวันเนี้ยอ๋อโอเคโอเคคนเดียวคนเดียวนี่ถ้าเพลงไม่ spoil นี่ไม่รู้เลยเนี่ยหนีเพื่อนกลับบ้านคนเดียวไปหาเมียเอ๊ะรถชื่อซีบ้า แต่โลโก้นี่มันคุ้นๆโลโก้คันนี้มัน Ford Ranger Raptor ใหม่อ่ะไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น อุ้ย อ่า อันนี้คือเกมผีใช่ไหมเพราะฉะนั้น นี่ไม่น่าจะใช่พระที่สามารถคุ้มครองเราได้ อาจจะเป็นหลวงเจ้กล่องสุ่มของป๊อปมาร์ทก็ได้นะ อ่ะ ไปดีกว่า ผ่านไปสองนาทีแล้วเสียเวลา เอ้ย นี่มันถนนอะไรวะเนี่ยทำไมมันคดโค้งอย่างงี้วะ โอ้ อะไรอ่ะ เสาไฟฟ้าอืม ไป บ้านเราอยู่อำเภออุ้มผาง มีช้างเหรอช้างป่านี่เก็บป้ายซะหน่อยอ่ะชนไม่ได้ ชนละแข็งอืม แอบชนมาแล้วเรียบร้อยเฮ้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 ย ทำไมต้นไม้มันมีสีสีวะ นักเลงที่ไหนแอบมาละเลงสีไว้แถวนี้ เดี๋ยวไปกันต่อ เอ่อ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆเราก็ต้อง เลี้ยว อะไรนะเออลืมแล้วโอ้ สมบทบาทเป็นคนเมาได้สมจริงมากๆเลยเนี่ยตอนนี้งงไปหมดแล้วเนี่ย โหรถก็ช้าเหลือเกินเนี่ยทำไมไม่วางเครื่อง วี สิบสองเนี่ยได้วิ่งไวกว่านี้ บูทได้ไหมในตรงในตัดไม่มี เออเออเดี๋ยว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  นึกว่ากด spacebar แล้วจะ ดึงเบรกมืออะไรแบบนี้ ไปติดมาจากเกมแข่งรถมากไปหน่อย แสดงว่าเราดึงเบรกมือไม่ได้นะเกมนี้ เป็นเกมขับรถที่ดึงเบรกมือไม่ได้ เสียดายนะ น่าจะเอาแบบจอยพวงมาลัยมาต่อได้ อ่าอ่าอ่ารถไต่ถังรถไต่ถังเคยเห็นเปล่า เอาจอยพวงมาลัยมาต่อได้นี่จะแบบน่าจะดีขึ้นนะเพราะว่าการขับค่อนข้างที่จะยากนะ หักรถนิดเดียวนี่คือแบบรถไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ ว่าแต่ มัวแต่สวมบทบาทเป็นคนเมาจนไม่ได้มองข้างทางเลยว่าเจออะไรแปลกๆมาบ้างหรือยังนะ คิดว่ารอบแรกน่าจะยังไม่มี นอกจากใบไม้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกมนี้เนี่ย ไอสิ่งที่เรียกว่าแปลกเนี่ยคืออะไร ด้วยความที่เราก็ไม่ได้ไปดูสปอยช่องอื่นกันมามากด้วย ไอแปลกแปลกขนาดไหนใบไม้ที่ปลิวลงมาเนี่ยเราต้องนับทุกใบหรือเปล่า ศาลา ศาลาพักใจ โอเคปกตินะ อันนี้มี ป้าย What's up man โอ้โห Yo bro What's up man ฝั่งลูกนิมิตด้วย ทุเรียน เอาซะอยากกินเลย ต้องรอก่อนช่วงนี้มันหน้าหนาวยังไม่มีทุเรียนนะ มวยไทยไหนคู่ไหนเนี่ย ใครต่อยกับใคร โอ้โห อย่าต่อยกันเลยอาชีพเดียวกันเองแท้ๆโอ้ ไม่น่าจะมีมั้งช้างป่า เปิดเพลงฟังเลย เอ๊ะ วิทยุหายไปแล้วอะ เหงาเลยทีนี้ แต่ผมไม่มีอะไรอะผมว่ามันคงไม่เจออะไรตั้งแต่รอบแรกหรอกมั้ง บ้าไปละ รอบแรกเขาก็ต้องแบบ sample ให้ดูก่อนเดี๋ยวว่าแบบว่ารอบตัวเรามีอะไรบ้าง ศาลาตรงนี้ ง่วงจอดพัก โอ้โห จอดพักไม่ได้เลย จอดพักนี่เดี๋ยวกลับบ้านดึกโดนเมียตีอีก ไม้แขวนเสื้อนี่รอแล้ว ทะเลถลายแน่นอนแบบนี้ ซีบ้าชาย อันนี้น่าจะเป็นทีมผู้พัฒนาเกม สุดยอดนะฮะ เกมเขา ทำมาได้ค่อนข้างสร้างสรรค์นะ ผมอาจจะไม่รู้เบื้องหลังอะไรมาก หรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้ไปดูช่องอื่นยังไงมาก แต่ว่า ผมรู้เลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นกระแสมาแล้วเรียบร้อย เห็นมีแต่คนแคสเต็มไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เอามาเล่นบ้าง อ่ะ ถ้าผ่านตีหนึ่งมาแบบนี้แสดงว่ารอบเมื่อกี้เราทำถูกต้องแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เปิดเพลงสิ ต้องเช็คให้หมดนะ
ยามค่ำคืนมิดมืด
Yes ค่ำคืนเนี่ยแหละ โอเค ไอตอนเนี้ยผีเผลออะไรอ่ะ ไม่กลัวหรอก กลัวเจอด่าน เดินไปเยอะซะด้วย ตีหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห น่าจะต้องสักตีสามตีสี่อะไรแบบนี้ให้แบบฤทธิ์แอลมันค่อยๆออกไปเรื่อยๆก่อน แต่ตอนนี้นี่แบบ ยังยังยังถือว่ายังมีอยู่นะ ยังมีอยู่ถ้าเป่าก็อาจจะโดน ถามว่าผมดื่มไปกี่แก้วเหรอ ผมดื่มไปแก้วเดียว แก้วเดียวนะ แต่รินหลายรอบ ไม่มีอะไรฮะ มีแต่หมอกฮะ ต้นมงต้นไม้ผมต้องนับด้วยไหมว่ามีกี่ต้น ไม่ไหวนะถ้าอย่างนั้นน่ะ อืม มีอะไรไหม ไม่มี อันนี้อะไร วัดสมน ทุเรียน มวยไทย อยู่ครบเลย ระวังช้างป่า เอาจริงๆนี่ผมก็ ไม่ได้เล่นเกมผีมาตั้งแต่ Home Sweet Home แล้ว ไอตอนนั้นจริงๆก็ไม่ได้อยากเล่นหรอก ผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยถูกกับพวกเกมผีเกมอะไรที่แบบแบบมืดๆนะฮะ แล้วแบบต้องจุกหนีผีต้องอะไรอย่างนั้นจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่เกมนี้นี่บอกเลยว่า อ่า มันไม่ต้องจุกครับ มันเป็นเกมขับรถด้วยนะฮะ มันก็เลยยังไม่หลุดคอนเซปต์จากช่องเรามากนะฮะ มันมีรถให้ขับ แค่นั้นเองนะฮะ เราก็เลยเล่นเกมนี้ จะมีอะไรให้สักอย่างบ้างไหมเนี่ย จะผ่านแล้วนะ แล้วไม่เจออะไรจริงๆหรอ อ่ะ โอเค ถ้าไม่เจอกันก็ ตรงยาว ไม่ต้องสงสัยครับผมอาจจะขับไปเป๋หน่อยนะ โอ้โหจริงๆ เอ้ามีเฉย กลับมาเที่ยงคืน แสดงว่ารอบเมื่อกี้มีอะไรแปลกๆ ตอนนี้ผมขนลุกแล้ว อ่าเชื่อแล้วว่า นี่คือสิ่งที่มองไม่เห็นของจริง คือแบบไม่เห็นเฮ่อะไรเลยแล้วก็ไม่ผ่านด้วย ต้องกลับมาเริ่มใหม่ ระวังช้างป่า ใครเห็นอะไรแปลกๆช่วยบอกผมด้วยนะว่าผมพลาดอะไรไปผมรู้สึกว่าผมมองไม่เห็นอะไรเลย หรือว่าผมผมผม ผมผมผมดื่มเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยากเห็นอะไรแปลกๆบ้างแต่ไม่ได้เห็นกับเขาเลย เห็นผีเห็นอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ด่านตรวจเพราะตอนนี้เราอาจจะโดนเป่า เอออ๋อเงาตกใจหมด หมอกหมอกหมอกเงาในหมอก เออดีฟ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 ไม่ได้ดีฟไม่ได้ อย่าลืมอย่าลืม เออ เราเราจะวิ่งแบบ line racing line นะ วิ่งแบบ racing line ถ้ามี guideline ให้เราเราวิ่งเลยนะ ผมว่าศาลามันต้องมีอะไรเลย Yo bro ไม่มี ไปต่อ What's up man What's up man อ่ะเปิดเพลงก่อน
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บขับรถ
ตอนนี้นี่ผมชักเริ่มกลัวแล้ว ไม่ใช่กลัวผีนะ กลัวเล่นไม่จบกลัวแบบว่าเกมมันบั๊กไม่สปอนอะไรออกมาเลยแล้วอยู่ดีเสร็จปุ๊บเราขับเข้าไปตรงปกติกลายเป็นว่าไม่ผ่าน โอเคมาตีหนึ่ง หวังว่าจะเจออะไรดีๆบ้างนะ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆเหรอ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 อะไรวะ อะไรวะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วฮะผีตัวแรกผีตัวแรกของผมโอ้โห ขอกอดหน่อยผีตัวแรกของผมในที่สุดผมก็เห็นผี อ้าว ตกเขาตายห่า มาเดี๋ยวเราเข้าลายแบบ รถซิ่งเลย แบบเล่นเกมรถแข่งยังไงอย่างนั้นเลยมาเข้าลายโชว์เลย อ่าไปแบบรวดเร็ว เกมนี้นี่บอกเลยว่าการขับรถนี่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเสียศูนย์ได้เหมือนกันนะเนี่ย อ่าเป็นไงครับลายผมสวยไหม เชื่อว่าไม่มีอะไรอยู่แล้วรอบแรก ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ ผ่านคืนแรกไปอย่างโชคโชนไม่โชคโชนสิชิวๆคืนที่สองไม่ใช่คืนที่สองรอบที่สองเวลาตีสองเนี่ย รอบนี้ผมก็หวังว่าจะได้เจออะไรบ้าง หลังจากที่เราไม่ได้เจออะไรในเกมนี้เลย ขอแบบให้สักปวดปวดขี้เอ้ยขอให้สักแบบว่าขนลุกสักนิดนึงก็ยังดีนะ ทางคดโค้ง จริงๆเราต้องค่อยๆขับสิ จะมามัวเข้าลาย racing line ไม่ได้นี่ไม่ใช่เกมแข่งรถ นี่คือ เกมสำรวจผี ไม่มีอะไรเลยอะ เปิดลำมือถือ โอเค ต้องรีเช็คทุกอย่าง กระจกหลังไม่มีอะไรนะ แล้วศาลาล่ะ มีอะไรเปล่า ไม่มีครับโอเคครับไปต่อ อ่าวัดซับแมน ทุเรียน เฮ้ยเฮีย เสียงอะไรวะ อ๋อช้างตกใจโอ้โหสะดุ้งหมด โอเครอบนี้มีช้างขนลุกจริงนะเนี่ย โอ้โห นี่ช้างหรือขบวนรถไฟวะเนี่ย แต่จริงๆก่อนที่เราออกมาเราก็เจอช้างมาเยอะแล้วนะก็หลายขวดอยู่นะ แต่อันนี้เจอช้างเป็นตัวๆเลย ไปดีกว่า โอ้ยอย่ามาแป๊ดตรงนี้ตกใจ โอเค รอบนี้แสดงว่าเจออะไรแปลกๆแล้วผมนี่เลี้ยวซ้ายเลย จะเจออีกไหมเนี่ย เฮ้ย ยังมีเสียงตามมาอีกเหรอวะเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรให้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ช้างตาแดงด้วย นี่มัน โอ้โห รถคว่ำ เดี๋ยว แวะก่อน พี่ครับ โอเคโอเคโอเคกูกูกูไม่ทักแล้วกูไม่ทักกูไปแล้วกูไปแล้วอ้าวมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งอ้า กลับมาเกิดใหม่รอบที่สามอันนี้ชาติที่สามแล้วนะ เมียนี่ถือสากกระเบือรออยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย ผัวยังขับรถไม่ถึงบ้านนาที ไม่รู้จะอ้างยังไงจะบอกว่าโดนผีหลอกเหรอเลยขับรถกลับไม่ถึงบ้านโอ้โหอันนี้นี่เป็นเรื่องเลยนะ ผีเผลอมีที่ไหนเมียสวนมานี่กูซีดเลยนะ ตอนนี้นี่ส่างแล้วเนี่ยตายไปสามรอบแล้วส่างละ แต่ก็ยังมีความอยากดิฟอุ้ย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 รถเสียหลักรถเสียหลักมี oversteer นิดนึง แสดงว่าเป็นรถขับหลัง โอเคครับผมคืนแรกผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยเข้าสู่ไม่ใช่คืนแรกพูดคืนแรกอีกแล้ว เข้าสู่ ช่วงที่สอง เบรกที่สอง มีอะไรไหมเฮ้อ อะไรอะอะไรอะไรเสียงมาก่อนแล้วอะไรโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้โดนรถชนโดนรถชนโดนรถชนเดี๋ยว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  โอ้โหมึงก็รีบไปไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยจะเป็นเจ้าถิ่นว่ะน่าจะรีบไปส่งเต้าหู้ ไม่ได้แล้วแบบนี้ ดูมันเร่ง ใจเย็นทาคุมินี่เคซุเกะเองโอ้โหไล่ชนกันแล้วอย่างกับไม่ใช่เพื่อนกัน จะมาเข้าลายแข่งกับกูเหรอฮะ โอ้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 โหรถมันแรงกว่ารถมันแรงกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหมาเล่นสักกูเสียโรตารี่เลย ไม่แซง โอ้โห โอ้ตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ อืมอืมมันจี้ติดมันจี้ติด อย่าพึ่งใจเย็นๆ โอ้โหโอ้โห มันตามมาหน้าศาลเลยเว้ย โอ้ยกูละเหนื่อย ตีสองละไปลุยต่อ เหลือจะเชื่อ บุญตาไม่ว่าเหรอวะเนี่ย มาไล่ชนคนอื่นแบบนี้โอ้โหเต้าหู้เละหมดแล้วมั้งเนี่ย ขอแบบเป็นผีบ้างได้ไหม เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวก็ช้างเดี๋ยวก็รถ วัสแมนเอ๊ะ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 ปกติมึงขายทุเรียนไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้มาขายมะม่วง ไม่ปกติ <laughs> เอออย่ามาหลอกกันอย่ามาหลอกกันมะม่วงมะม่วงมาไงมะม่วง ไปเลย ไปหน้าศาลอย่างนี้เจอกันหน้าศาลต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันหน่อยแล้ว มะม่วงมะม่วง ขออนุญาต ขับแบบเข้าลายรถแข่งรู้จักไหมลายรถแข่ง Racing Line อ่า หรือว่าจริงๆเมื่อกี้ที่ทาคุมิโกรธเพราะว่าเราไปบล็อก line drift เขาวะ เออเป็นไปได้นะเขาเลยแบบว่าแซงไม่ได้ไงก็เลยต้องชนตูด นี่มีศาลอยู่ตรงนี้ ศาลม้าลาย โอเคตีสาม ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีเถิด ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะ อนันตปัจชเยอปติเถเถนา
ยามค่ำคืนมิดมืด
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อากาศหนาวเหน็บ
โยโย
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
โย โยโย
แสงไฟสลัว
พอ ไม่ต้องเปิดดีกว่า ไม่ใช่ว่าเพลงเขาไม่ดีนะ แต่แบบเราต้องการใช้สมาธิในการ ขับนิดนึง ตอนนี้หายง่วงแล้วบอกเลยว่าหายง่วงแล้วแน่นอน จะเจออะไรไหมเนอะไม่เจอ วัสแมน ทุเรียน มวยไทยเจ็ดสีไม่ใช่เจ็ดสี เอ๊ะมีใครเต้นอยู่ข้างบนไหมนะ ไม่มีนะครับโอเคครับรอบนี้ปลอดภัย หายห่วง ไม่มีอะไรเลย สบายใจมาก ผมสบายใจมาก แล้วศาลานี้ล่ะ ก็ไม่มี มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย ถ้างั้นตรงนะ ถ้าตรงเสร็จยังไม่ตีสี่นี่งอนนะ เงียบ อ้าว โอเคพอเลิกเล่นจบ